ชัวร์ ชี้ ชี้
เฮ้ย
ชี้
ชี้ตุ๊กแก ต้องรีบนะอ้อม
เปล่าถ่ายวิดีโออยู่
อ๋อ
ทำคลิปทำคลิป
ไม่มีตุ๊กแก ป๋าหลอกให้หนูถ่ายรูปเฉยๆไปกินอะไรบอกเลยเฮ้ยฆ่าใครวะ
มากินอะไรมากินอะไรวันนี้มากินอะไร ดูก่อน มากินอะไร
ไอ้หนูอยู่ตอนเดินจะพันแม่นะลูกหนูต้องดึงเกงไว้นะ หนูม่วงอ่ะ เฮ้ยเนยเต้น
ชี้ว่าทำอะไร ดูอะไร
มาแล้วครับมีออเตอร์ คุณป้าเอาให้นะชี้เราเป็นนะครับคุณป้าโบกให้
เวลาเราก็กี่โมง
14:55
เรากลับแล้วอีกมือกลับแล้วเดี๋ยวได้ไปได้ไปเตรียมตัว เฮ้ยที่ไม่หลับนะออมมาหลับ
ถือว่าเกิดอะไรขึ้น ง่วงอิ่มจัด <laughs> ดูพี่ดิดูพี่ดินอนแล้ว ส่วนชี้ยังสู้ไหวเหรอ ไหวเปล่าชี้ไหวเปล่า ชี้ไหวเปล่า อืมอร่อย กลับมาที่ชัวร์ ป๊าดูเด็กดิป๊าดูเด็กดิป๊า
ไหนไอ้
ไม่ไหวแล้วนอนเลย
นี่ก็ลูกมา เจ๊เนี่ยสิ
ชัวร์ร่อนหนอนร่อนหนอน ไปได้ปะ ชัวร์เสร็จแล้วคานกลับมาทางเดิมได้เปล่า
ต่อไปเข้าบ้าน แม่เข้าบ้าน
ไปเลย
แม่ เจ็บตูด แม่
ครับ จ๊ะเอ๋
แม่สวัสดีค่ะ จะไปที่